อาการที่ทุกข์เกิดมาจากตัณหา ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุเป็นผู้มีปกติเห็นโดยความเป็นอัสสาทะในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปทานอยู่ ตัณหาย่อมเจริญอย่างทั่วถึง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนไฟกองใหญ่พึงลุกโพลงด้วยไม้สิบเล่มเกวียนบ้างยี่สิบเล่มเกวียนบ้าง สามสิบเล่มเกวียนบ้างสี่สิบเล่มเกวียนบ้าง บุรุษพึงเติมหญ้าแห้งบ้างมูลโคแห้งบ้างไม้แห้งบ้างลงไปในกองไฟนั้นตลอดเวลาที่ควรเติมอยู่เป็นระยะระยะ ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลไฟกองใหญ่ซึ่งมีเครื่องหล่อเลี้ยงอย่างนั้นมีเชื้อเพลิงอย่างนั้นก็จะพึงลุกโพลงตลอดกาลยาวนานข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุเป็นผู้มีปกติเห็นโดยความเป็นอัสสาทะในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปทานอยู่ ตัณหาย่อมเจริญอย่างทั่วถึงฉันนั้นเหมือนกัน เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้แล